หนูหนูชอบเล่น
โอ้โห Navee Nava มาขี่ม้าหมุนที่ไหนครับเนี่ย
ตอนตอนหนูเล่นตอนเด็กใช่ไหมกลัวตอนหนูโตแล้วหนูไม่กลัว
โอ้ที่ Terminal ครับ ดูสิ มีตัวอะไรบ้าง นาวีนั่งอะไร นาวีนั่งสิงโต
ตัว ส่งเหรอคะแล้วก็สิงโต ก็ม้า
น้อง โอ้ น้องนั่งม้าใช่ไหมไหน โอ้โห บีบีนั่งม้า
แพะ แกะ
โอ้โห นี่พ่อหน่องครับวันนั้นนะพี่นาว
คุณอาลีนั่งอะไรครับ โอ้พี่นอมเป็นราชาสิงโต
ี ว้าว อันนี้บรรยากาศรอบๆนะครับ
น้องนาวาเป็นน้องเป็นราชาม้า
ลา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  ราชา
ข้างล่างเป็นหอไอเฟลด้วย
ราชาทุ่งป่า
ดูดิ ลงไปข้างล่าง
โอเค
ว้าว นาวาครับ
นาวาครับแม่แม่นาวานาบ๊ายบายแม่หน่อย
บ๊ายบาย สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ
สนุกไหมสนุกครับ นี่
หนูชอบเล่นเขาบอก
นาวาชอบหนูชอบ
ชอบ ชอบเล่นแบบนั้น
มารอบนี้เด็กๆไม่กลัวแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวแม่จะพาไปดูว่ามีตัวอะไรนะ โอ้
ไม่เป็นไร
อันนี้คือที่นั่งของพระราชา
ก็จับไว้
นี่ อันนี้ก็เหมือนกันเลย สิงโตม้า ดู มีสัตว์หลายตัวครับ ว้าว น่านั่งมาก หลายตัวเลย โอ้โห นาวาจ๊ะเอ๋
สนุกเหรอคะ
โอ้โห พี่นาวี สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยครับ
โอ้โห ชอบไหมครับลูก
ชอบมาก
โอ้โห ใครพามาเนี่ย